อ่านี่ครับ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันเยอะแยะหลายคนนะครับมาช่วยกัน
ลูกค้าเขาลามไปแล้วค่อยร้อยมาได้
อืมระวังโคกเสียเด้อ
แล้วว่าโคกสี
ประหยัดได้โคกเสียเท่านั้นแหละ ขายก้อยพร้อมบ่
มึงได้เป็นขายก่อยละ
โอ้นี่ก้อยมันขายยังไงครับก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวกับตำส้ม
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวอันซีนบ่
หมูน้ำเนื้อน้ำ
เตี๋ยวหนูหมู
หมูกับเนื้อ
หมูกับเนื้อเด้อผู้ใดอยากจะมากินเลยตอนนี้ร้านอยู่ตรงข้ามกันนี่ละ นะอุดหนุนเลย <laughs> นี่ ก็มาซื้อ
อย่ายังมวยนะมึงน่ะ
ของอยู่แถวนี้น้ำครับง่ายมากแล้วครับทุกอย่าง
ด้ามเชฟบอก
ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบสุดละ มีหมดทุกอย่าง ของใส่ในครัวเรือน มีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย อยู่ยับมาไก่บ้านเฮาแล้ว อยู่บ้านกระจะ เฮานี่แหละ อืม พัดลมเด้อผู้ใดสนใจพัดลมใบมันเด้อใบมันแตกมันพังอะ มาซื้อเปลี่ยนได้เลยใบละเศร้าบาทเท่านั้นเอง
บานน้องคือเปลี่ยน
อืม สั่นว่างของแน่นะผู้ใดสิขายของเนาะ พูด อุปกรณ์หลายอย่างครับพี่น้องเสื้อน้ำมันก็มีพูดนะ ผู้ใดสิปู
น้ำมันขายเม็ดเท่าไหร่
เม็ดเท่าไหร่พูดเนาะ เม็ดละสี่สิบบาทเอาผู้ใดอัน ขาเตารีดรีดเสื้อผ้า หักมาเปลี่ยนใหม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ อันอันอันขาตั้งเตาแก๊สพี่น้องมามาเอาได้เลย สั่นว่างของสเก็ตบอร์ดโอ้เอาเอาเอาระวังระวังลูกระวัง มันจะซ่อนกันมันซ่อนกัน อ่าระวังมีลมพร้อมเด้อบุญบังไฟ เนี่ย คณะกรรมการ เสี้ยนยั่งเสี้ยนไล มี ลม สำหรับแม่ค้าพร้อมเนาะ <laughs>
บ่ฮู้แล้วตัวนี้เขาบ่ได้มา
บอกมันหลุดออกมาจากนั่นน่ะ มันไหล อ่าสำหรับแม่ค้าแม่ขาย
ถามหานอน
ฟิวเจอร์บอร์ดเด้อสำหรับนักเรียนนักศึกษา อืม โต๊ะหมู่บูชาก็มีผ้าแยงก็มี อ่าต้นนี้อย่างเนี่ยอันโคม โคมไฟบ่
พัดลมกลางแดด
อ๋ออันประดับ ใส่ต้นไม้เนาะไม้ประดับ ตอนนั้นสำหรับเสี้ยนอย่างโดยเฉพาะกับเสี้ยนไร นี่ อันนึงกับว่าแพงดอก ของหลายอย่างตัวนี้ มีทุกอย่างพัดลมก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย พัดลมพัดลม ผู้ใดพัดลมพังก็มาซื้อไหม ผู้ใดสิไปปิกนิกก็มาซื้อสาดไหมนี่ครับพี่น้อง ไปกินข้าวนอกสถานที่ไปเที่ยว นี่ โอ้เบิ่งที่ละของเพิ่น แผงโทรทัศน์เด้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้ไปใส่อยู่ทงอยู่หน้า สายไฟแน่ลวดน้ำแน่ ไปอ้อม ที่อยู่หน้า อ่าสายไฟก็มีพี่น้องเอ้ยสายไฟ สายยางก็มีเด้อหดสวนหดสวนเฮา อืม อืมตัวนั้นอีหยังแน่ล่ะ มุ่งมุ่งครับพี่น้องมุ่งบ่แม่นแขกขายมุ่งนะนี่ เออ ของในกองในร่างนี่มีหลากหลายครับ อ่าซอยกันพี่น้องเอ้ยพูดนะหลายคนซอยกัน เด็กน้อยก็ซอยได้ ไปละมาได้แม่นุ่ม มาซอยกันทำแม่ เออไปยืนเบิ่งให้หยังอ่ะ อืมเปิดได้เด้ตัวนี้เปิดได้เปิดออกได้เลยตัวนี้ เออพับไปผุ่นนะ ขูอยู่บ่ โอ้ขูขู
เรียกมันยกไฟจานเบียร์เร็ว
มันสีขูลง
ยกไฟจานเบียร์
ถุงกับมีเด้อถุงขยะถุงใส่ขยะถุงดำ แม่ค้าซื้อไปแล้วบ่
ค่ะบริใส่ถุงแต่ตะกาเลย
แม่ค้าบ่ต้องใส่ถุงเลยแล้ว
กระจายตัวใส่ถุงเลยแมน
อืม <laughs> โอ้ต้องใส่ถุงยาก เราใส่ตะกร้ารถ
ทำไมเออเออลูกผีมันเกะกะ
เออโอ้ไม่กวาดก็มีเด้อพวกน่ะ คาด
นี่คือยางเลย
คาดคาด
ขาดกวดเขาบ่เคลียร์เขา
เออเด็กย่างก็มีย่างปูใหญ่ก็มี พูด
ไปกันจิบเสร็จเลย้
โอ มีบัดสุอย่างสุแนว
คุณยงเมื่อยได้นี่ คุณหนักคือว่าได้นี่ แม่จะโทรฉันบอกแล้ว
ขนขึ้นกับพ่อแห้งแล้วขนลงกับแห้งคักอีก อ่ะนี่เจ้าของเพิ่นเมื่อยบ่ครับเป็นคนเมื่อวานเนาะ บ่มีเมื่อยได้นี่บ่เหนื่อยแล้ว โอ้ย นี่อันนี้ตั้งโคกเด้อพี่น้อง เนี่ยไว้ไปบุญงานบุญงานท่าน อืม คกอยู่ผุ่นหม้ออยู่ รถขั้นนั้น เอออยู่ขั้นนั้น นี่เตาย่างก็มีเตาย่าง สายน้ำ ไม่ถูพื้น อันนั้นแนวเลี้ยงไก่ นี่ไม่ถูพื้นครับ โรงเรียนสนใจกับมา สั่งจองได้เลยครับพี่น้องเอ้ย เปิดเทอมใหม่ละเด้ต้องมี ต้องมีของนี่เด้เนาะ สั่งสั่งสิมาอุดหนุนอยู่นี่ละหุ่นมีตัวอย่างเลยบาทนี่ ให้โรงเรียนแน่นะครับถูห้องห้องละอันกับสุดยอดแล้วนี่ อืม หมอก็มีหมอไฟฟ้าก็มีเด้อ หมอ หมออย่างนี้คือหมอ หมอกระทะไฟฟ้าหมอหนึ่งพร้อม หมอหุงข้าวก็มีเฮีย ตัวนั้นอุปกรณ์หากิน ยังขึ้นน่ะ อันแนวรีดผ้าเล็กน้อยเด้อ เอ่อตัวนี้อุปกรณ์หากินหาอยู่หากิน เอาไว้ห่างดักสัตว์ มุ้งครอบก็มีครับพี่น้องสำหรับ เล็กน้อย นอนกลางเว้นป้องกันยุงยะไล่ โอ้กะละมังสแตนเลสอย่างดีครับถาดคุณนะ อ่าฟุตบอลฟุตบอลมาเก็บหน่อยเด็กๆเอาไปหน่อยลูก ลูกบอลยาง ชั้นวางของไม้เอา ได้ได้บ่นั่นผู้เดียว โอ้ เออมีระบอดในร้านมีระบอครับเนี่ยเอาจองไว้เลยเด้อ ไปใส่ของ เตาแก๊สปิกนิกนะครับ ซุ้ม อ่าซุ้มเนาะก็มีซุ้มก็ได้ หาอยู่หากิน เตาแก๊สมันต้องอยู่ในสุดเดียวกันนะมันจังบ่หลง อ่านเตาแก๊สปิกนิก
โอ้ปีนี้เขาเลยทาง
พันสามร้อยเก้าสิบบาท บ่แพงแถมแก๊สพร้อม
แถมแก๊ส
เออ
ปืนนี่แก๊สอีก
แถมปืน ปืนยิง
ปืนยิงกระบอกหนึ่ง
ปืนกระบอกหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> อ่าโถ กะละมังซักผ้าครับผู้ใดแตกก็มาซื้อไหม นี่ เออน่าสลาดเอาเราเอาแต่ของหนักๆ <laughs> โอ้โห เบลเลอร์เลยตัวนี้ เอาตะกร้า ใส่ของครับใส่ของเด้อตะกร้าใส่ของ เออ อันจักบาทค่อยมาสอบถาม จากร้านอีกเทื่อนึงครับ ผาแยงก็มีพุ่นน่ะ
หากันสาดโอ้ประกันแดด
เออกันแดด กันฝุ่นกันหยังก็ได้เด้อนี่มุ้ง
โอ้ยหนักเตะ
เหมาะสำหรับร้านเปิดใหม่
กันกันแดดเลยนี่
กังห่มกันแดด อย่างหนาอย่างดี ป๊าดรถนี่คันบักใหญ่ครับเป็นอ่า ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่เลย
นี่แบบนี้แบบกันแดดนั่น
คล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์นั่นแหละ
กัน
ยาวเจ็ดเมตรบ่ได้มี
กันนอนร่มๆนี่
รถคันนี้
ม้วย
เฉพาะตู้มันนี่นะ
จ้างนะบ้านเลย กันบังลมเลยปะ
เจ็ดเมตรหกสิบ เพิ่นว่า
ลมห่างกันหน่อยนี่
บรรทุกของ เหมาะสำหรับขนใหญ่ของ นะครับ กันแดดกันฝน ได้สบาย ด้ามหมกโจกก็มีครับพี่น้อง ด้ามหมกโจก หมกโจก อันนี้ถากหญ้าถางหญ้า โศกหญ้าวันทั่วไป ทำจาก จาน จานไถเนาะ นี่ นี่จอบนี่ทำจาก จานไถ ตลับเข่าเด้อตลับเข่าตลับเก็บของ โอ้ตักปลาใส่ระบัด โอ้ไปจับปลาเนาะ เหล็กก็มีครับเหล็ก เหล็กตัวนี้ก็น่าสิเป็น เอ่อ เหล็กเอาไว้เฮ็ดหยัง
เล็กเล็กสอดสอดดิ
อ๋อ
สอดพัดสอดตาข่ายพลาสติก
อ๋อสอดตาข่ายพลาสติก
สอดไอ้
เอาไปหมุนนั่นวะเวลาตัดเนาะอ๋อเด็กตัวนี้คือ เอาไปขายของไปขายของ อืมเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาให้ซิม เก้าอี้เล็กน้อยเด้อโรงเรียนไหนบ่มีกะสั่งซื้อไปได้ อันนี้ กับบ้วยน้ำจอกน้ำกอกน้ำ
ถ้วยน้ำถ้วย
เอ่อกล้วยกอกน้ำ กะมีทัพเปอร์แวร์ เก็บ อาหาร นี่ตลับเขาสำหรับเด็กน้อยนะครับไปโรงเรียนก็เอาไปถิ่มน้ำ เอาไปถิ่มไว้โรงเรียนล่ะก็ให้พ่อแม่ซื้อให้ไหม นี่พัดลมโอ้ยเรายกพัดลมก็ได้ ด้ามหมกจกด้ามเสียมพี่น้องเอ้ย หมอใหญ่ก็มีหมอ ปุ่น โอ้ ของไหลครับพี่น้องครับพัดลม
ไปบ้านยังไง
อ่ามีอหย่างก่อนถาดเด้อ วัดเด้อนี่เหมาะสำหรับวัด <laughs> ซื้อไปบริจาควัดเนี่ยเด้อ
รอบรอบไฟฟ้าเนี่ย
ตาย โอ้รอบป่ะนี่
รอบไฟฟ้า
โอ้รอบเขาเฮ็ดแบบพับได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แบบเอ็งเออ
เบ็ด นี่เบ็ด โอ้ อ่าเบ็ดปลาคอใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
โคตรเอา
ปลาคอเต่า เออ ขนของก็ขนลงขนลง บ้านนี้ เพิ่นมารถคันหนึ่งได้แต่ว่าเวลาลงนี่เพื่อนมองมองใหญ่สิพบพ่อวุ่น เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้ไว้ยืนก่อน
เอาเธอเธออะไรมันมาบอกเธอเธออะไร
เทิร์นเทิร์นเทิร์น ของชนิดเดียวกันเทิร์นกันไว้แน่ก็ได้มันจังเป็นชนิดเดียวกัน เออ เดี๋ยวสิบครบได้ดิมันหลายได้ย่างหลายได้นี่ อ่า มีเบียร์พร้อมเบียร์ดีโอเบียร์สิงห์เด้อพี่น้องเอ้ย ขายสุยางขายสุยาง อันนี้ลังเปล่ามันก่อน ขวดเก็บไว้ก่อน พัดลมมันจักบาท ตะ พัดลมวาซากิ
นี่ตั้งแต่สี่ร้อยสิบบาทถึงเพชรบาทพันสอง
อ่าพัดลมหน่อยกับสี่ร้อยกว่าบาทครับถือครับต้นใหญ่กับแพงขึ้นมา หอดพันสองครับหอดสิบแปดนิ้ว ปูนถ้วยเงินถ้วยทองก็มีเด้อผ่านเงินผ่านทอง อากระบอกไอ้ก๋วยเตี๋ยว ใส่ปลาน้ำตาลใส่ อ่า ยังไง น้ำส้ม อ่าสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหาร กระปุกปลาแดกก็มี อันนั้น หินบ่หรือไม่โอ้ไม่ ปลาแดกแซ่บเด้อใส่กระปุกนี่แซ่บแห้ง อ่าโถใส่อัน ใส่พริกนะครับใส่พริกใส่อันข้าวคั่ว ใส่น้ำตาลแหน่ก็ได้เด้อมาเอา มาซื้อ เออ ร้านเปิดใหม่เร็วๆนี้ จะเปิดใหม่ในอีกไม่กี่เดือน เพราะต้องสร้างบริเวณนี้ใหม่ครับ พอของทุกอย่างเขากับแพ็คใส่ลังมาเพราะใหญ่มากไกลครับมาจากชลบุรี ของน้อยๆเขากับใส่ลังมา เอ่อแก้วก็มีครับแก้ว ถ้วย
เอาวางมาเลย
พูน ร่วมด้วยช่วยกัน พี่น้องเพิ่นหลายครับพี่น้อง ตัวนี้คือนักแขไปเนี่ยนะก็ล่มบ่
นี่อ่านเบิ่ง
ปลั๊กไฟโอ้ทอหดโอ้อุปกรณ์ปลั๊กไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีครับขายสุยางเลย พวกขอต่อ พวกทอหดแน่ เออพวกปลั๊กไฟ พวกทอเนาะ อืมอุปกรณ์งานช่าง
ไอ้แล้วก็ก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำก็มีอุปกรณ์ประปา เออ
หม้อหุงข้าวหม้อหนึ่ง
เอออุปกรณ์งานครัว หม้อหนึ่ง ผู้ใดเก่าแล้วก็ซื้อไม่ได้
เอาวัดไปฝ่าได้ว่าเคยเฮ็ดยังอยู่วะ
เปิดเปิดได้เลยอ่ะเปิดเปิดเปิดได้นุ
เขาไปถึง
มันมันพับได้ด้วยนะ
แสงเขาไปถึงเอาไป
บอกมันพับได้จ้ะอ๋อบอก
เอาเขาแม่แสงไปถึง
ต้องเปิดข้างนอกอ่ะ หมอนในร่างมันบ่อันล่มมาละ เอา คอยคอยเอาลงครับ เอาเอาเครื่องลงมาซะก่อน เปิดซ้ำนี่กับพ่อมั่งเนาะ เออ เลี้ยงดีๆแล้วบาน เออ พวก เสือกฟาง โอ้ นี่รถหนึ่งโอ้ยบรรทุกหลายๆแห้งเนาะ ตะกร้า โอ้ยังหลายครับยังหลาย พวก อะไรล่ะ กระมังไงพูด ถังเสน้ำก็มี
ใครจะเชื่ออย่างที่ว่าว่าว่า นี่นี่
เอาผมพอก็ทำหนึ่งสักก่อนครับพี่น้อง